แม่ท้องต้องระวัง ภาวะรกค้างในมดลูกอันตรายมาก แม่ท้องคนไหนมีความเสี่ยง มาดูกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้องคลอดง่าย คลอดไว ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ภาวะรกค้าง คือบางส่วนของรกที่ยังตกค้างในมดลูกของคุณแม่ เมื่อทำการคลอดแบบธรรมชาติเสร็จค่ะ โดยปกติแล้วการคลอดรกจะทำต่อเนื่องเมื่อคลอดลูกเรียบร้อย ซึ่งหมอจะตรวจเช็คว่ารกมาครบทุกส่วนหรือไม่ เพราะหากบางชิ้นอยู่ในมดลูกจะเป็นอันตรายต่อแม่ได้ค่ะ อาการที่พบ หลังคลอดหากพบอาการกลุ่มนี้มีโอกาสเสี่ยงที่รกยังติดค้างค่ะ ได้แก่ 1. มีไข้ขึ้นสูงตัวหนาวสั่น 2. พบตกขาวที่มีกลิ่นเหม็นเน่า 3. ปวดท้องบริเวณท้องน้อยอย่างรุนแรง แม่ท้องที่มีโอกาสเสี่ยง 1. แม่ท้องที่อายุ 30 ปีขึ้นไป สำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อายุ 30 ปีขึ้นไป มีโอกาสเสี่ยงพบภาวะรกติดค้างสูงค่ะ ซึ่งในช่วงนี้คุณหมอจะแนะนำให้ทำการผ่าคลอดแทน เพื่อหลีกเลี่ยงภาวะรกค้างค่ะ 2. แม่ท้องปวดท้องเป็นเวลานานและคลอดนาน เนื่องจากการคลอดที่ใช้เวลานานเกินกว่าปกติจะส่งผลให้สารของเหลวน้ำในร่างกายขาดความสมดุลและพบปัญหาอย่างอื่นค่ะ จึงทำให้การคลอดมีโอกาสพบรกที่ยังติดค้างอยู่ในมดลูกค่ะ 3. คลอดลูกก่อนกำหนด การคลอดก่อนกำหนดมักจะพบปัญหาทารกเกิดมาไม่สมบูรณ์และพบภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ซึ่งเป็นปัจจัยที่คุณแม่มีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้เกิดภาวะรกติดค้างทั้งหมดค่ะ 4. ทารกเสียชีวิตในครรภ์ เมื่อทารกเสียชีวิตในครรภ์ทำให้เซลล์เนื้อเยื่อของรกเกิดการย่อยสลายไปบางส่วน และประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อมดลูกลดน้อยลง ทำให้การคลอดของทารกที่เสียชีวิตมีโอกาสที่รกจะติดค้างในมดลูกได้ค่ะ หลังจากทำการคลอดแล้วยังพบอาการแปลกๆตามนี้ให้แม่ท้องแจ้งแพทย์ทันทีค่ะ หรือหากกลับบ้านแล้วยังพบอาการต้องกลับมาโรงพยาบาลใหม่ค่ะ เพราะภาวะรกค้างไม่สามารถรอได้ ต้องได้รับการรักษาทันทีค่ะ ภาวะรกค้างอย่านิ่งนอนใจ รีบรักษาให้ไวที่สุด
อยากรู้อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย